ตรง เตรียม ปั้นหมัด สะกดทัพ รับศึก สู้ เชิงเข่า 11 เชิง
เชิงเข่า 11 เชิง
กุมภกรรณพุ่งหอก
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 หยอกนาง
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 เชยคาง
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 ทางศัตรู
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 งูไล่ตุ๊กแก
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 ตาแก่ตีชุด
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 หยุดโยธา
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 ภูผาสถาน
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 หักคอช้างเอราวัณ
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 ดั้นภูผา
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 ศิลากระทบ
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 ตรง ไหว้